พยัคฆราชซ่อน เล็บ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  ภาคสองตอน คิดอ่านแก้ไข เสี่ยสินพอเดินทางถึงตึกตระกูลเผิงไม่ทันโอภาปลาใสก็ถูกเชิญเข้าตึกใน มาถึงห้องประชุมหารือเรื่องสำคัญของตระกูลเผิง ก่อนหน้านี้เสี่ยสินแจ้งให้ตึกตระกูลเผิงเร่งเก็บกวาดสถานที่ ขจัดเพศภัยภายหลัง แต่พอถูกชักนำถึงตึกหลัง ฟังว่าทางตระกูลเผิงประมือกับคนของกรมความมั่นคงแผ่นดิน ทั้งจับตัวผู้คนไว้สี่คน อดหน้าแปรเปลี่ยนมิได้ เสี่ยสินไม่คำนึงถึงว่าคนเหล่านี้เป็นญาติอาวุโสของภรรยากล่าวตำหนิว่าผู้อาวุโสทุกท่านจดหมายของเราเขียนว่าอย่างไรเหตุใดพวกท่านยังก่อเรื่องขึ้นหรือว่าตระกูลเผิงคิดกบฏจริงๆเผิงจวงจู่หัวหน้าตึกแซ่เผิงอธิบายว่าเขยเราไม่ใช่พวกเราต่อแย่พวกมันเป็นพวกมันเข้าตึกตระกูลเผิงยามวิกาลพบเห็นสิ่งที่ไม่สมควรเห็นพวกเรามิอาจไม่ลงมือเสี่ยสินใจหายวาบถามว่าเป็นสิ่งของใดเผิงจวงจู่กล่าวว่าเป็นคัมภีร์เต๋าจางตลอดจนเทวรูปสำหรับกราบไหว้บูชาพวกเราก็เตรียมทำลายทิ้งไปตามคำสั่งของท่านแล้วมิคาด เสี่ยสินหน้าเคร่งเครียดเย็นชาซักถามว่าคนเหล่านั้นล้วนถูกจับตัวไว้หรือเผิงจวงจู่กล่าวว่าผู้ที่ลอบเข้าตัวตึกมีทั้งสิ้นสี่คนล้วนถูกจับตัวไว้ผู้ที่ดูลาดเลาอยู่ด้านนอก ทั้งสองชิงหลบหนีแต่ว่าพวกมันไม่เห็นอันใด เผิงจือฉีก็ทราบว่าเรื่องราวหนักหนาสาหัส หากว่าเกิดเรื่องขึ้นไม่เพียงตระกูลเผิงต้องพินาศสิ้นแม้แต่บรรดาศักดิ์ของเสี่ยสินยังต้องถูกถอดถอนไม่แน่ว่า ยังถูกประหารชีวิตในใจทั้งวิตกกังวลทั้งลำบากใจสอดคำขึ้นเสี่ยงกงซึ่งเป็นคำเรียกสามีสถานการณ์ตอนนั้นมิอาจไม่ลงมือหากปล่อยให้พวกมันหลบหนีกลับไป จะแจ้งให้คนของพวกมันบุกเข้าตัวตึกมาเกรงว่าทำลายสิ่งของได้ไม่หมดสิ้นส่วนผู้คนที่ถูกจับได้ทั้งสี่นั้นพวกเราจงใจขยายความให้ใหญ่โตประกาศต่อภายนอกว่ามีโจรลอบเข้าตัวตึกขณะจับกุมพวกมันต่อสู้ขัดขืนจึงถูกผู้คนดูแลตึกใช้ไม้พลองฟาดหวดจนตายตอนนี้ซากศพส่งมอบให้กับชิงโจฝูแล้วพวกเราค้นตัวพวกมันก่อนลบทำลายหลักฐานทั้งหมดไปหลังความตื่นตระหนกเสี่ยสินค่อยสงบเยือกเย็นขบคิดแล้วถามว่าตอนนี้ภายในตึกยังมีสิ่งของใดที่ผู้อื่นใช้เป็นหลักฐานมัดตัวหรือไม่เผิงจวงจู่กล่าวยืนยันว่าไม่มีตระกูลเผิงก็เก็บกวาดจนสะอาดสะอ้านไม่ทิ้งหลักฐานใดไว้เสี่ยสินพอฟังจบก็ใช้ความคิดทางหนึ่งครุ่นคิดทางหนึ่งเดินไปมาในห้องโถงที่ประชุมชนชั้นผู้อาวุโสตระกูลเผิงล้วนเป็นผู้เหี้ยมหาญที่หลั่งเลือดเลียคมดาบแต่ตอนนี้มีบุตรธิดามีลูกมีหลานจรผมล้วนงอกขาวความเหี้ยมหาญเมื่อการก่อนถูกกัดกร่อนจนหมดสิ้นเมื่อมีครอบครัวเป็นเครื่องทวงเช่นนี้กระทั่งความกล้าในการชูธงลุกฮือขึ้นยังไม่มีได้แต่ฝากความหวังอยู่ที่เขยขวัญของตระกูลเผิงผู้นี้เผิงจวงจู่เห็นเสี่ยสินไม่ปริปากกล่าววาจาจึงกล่าวเสริมว่าเขยเราคนของตระกูลเผิงในรัศมีร้อยลี้ล้วนได้รับคำสั่งให้เฝ้าระวังเมื่อคืนพวกเราร้องตะโกนจับโจรปิดเส้นทางน้อยใหญ่ที่ทอดสู่เมืองชิงโจเอาไว้ปลาที่เล็ดลอดจากร่างแหทั้งสองได้แต่หลบหนีไปทางอื่นด้วยฝีเท้าของพวกมันคงหนีไปไม่ไกลไม่แน่ว่าจับตัวกลับมาได้ เสี่ยสินสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่า หากว่าพวกมันไม่เห็นอันใดจริงๆอย่างนั้นพวกมันเป็นหรือตายไม่สลักสำคัญ ข้าพเจ้าเมื่อมาแล้วก่อนที่พวกมันจะมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ยังไม่กล้าแต่ต้องตึกตระกูลเผิง แต่ตึกตระกูลเผิงต้องไม่ทิ้งพิรุธอันใดไว้ เนื่องเพราะตอนนี้ยังไม่ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นถือไพ่อันใด ไม่สามารถกำหนดแผนรับมือ ได้แต่เดินพลางคิดอ่านพลางแล้ว เสี่ยสินแจ้งต่อเผิงจวงจู่ว่าไม่เพียงแต่ทำลายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับนิกายบัวขาวไปแม้แต่สิ่งที่ละเมิดข้อห้าม ก็อย่าได้เก็บรักษาไว้แม้สักชิ้นเดียว ขณะเดียวกันก็ปลอบขวัญพวกมันใช้ชีวิตตามปกติอย่าได้ตื่นเต้นตึงเครียดราวกับเผชิญศัตรูเข้มแข็ง เผิงจวงจู่ทราบว่าคลาครั้งนี้กำลังต่อกรกับเขี้ยวเล็บอันดุร้ายของราชสำนัก ทั้งหมดหามีความทัดทานทางด้านนี้ไม่ย่อมต้องทำตามคำสั่งเสี่ยสินทุกประการ หลังการหารือทั้งหมดก็แยกย้ายออกไปในห้องโถงอันกว้างขวางคงเหลือเสี่ยสินกับเผิงจือฉีสองต่อสองเผิงจือฉีเห็นเสี่ยสินขมวดคิ้วสีหน้าวิตกกังวลพลันหลั่งน้ำตาออกมาเดินเข้ามาเรียกหาว่าเสี่ยงกง หลายปีที่แต่งให้กับท่านข้าพเจ้ามีความสุขยิ่งเสี่ยงกงตกแต่งไม่เมื่อยน้องสาวของฮองเฮาองค์ปัจจุบันแต่ไม่รังเกียจจือฉีชาติตระกูลต่ำต้อยยังคงรักษาฐานะภรรยาของจือฉีไว้สร้างความสำนึกขอบคุณแก่จือฉียิ่งจือฉีความจริงคิดปฏิบัติเสี่ยงกงไปชั่วชีวิตคิดไม่ถึงเพศภัยร่วงลงมาจากฟ้านี่เป็นบาปกรรมของตระกูลเผิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเสี่ยงกงเสี่ยงกงแซงเป็นไม่ทราบเรื่องก็แล้วกันนางสะอึกสะอื้นพลางแล้วกล่าวว่าตอนนี้เสี่ยงกงนึกหาความผิดสักข้อบอกว่าบอกว่าเสี่ยงกงมาถึงตระกูลเผิงบังเอิญพบเห็นจือฉีไม่รักนวลสงวนตัวคบชู้สู่ชายจึงเขียนใบหย่าขาดจากข้าพเจ้า นับแต่นี้ตัดความสัมพันธ์กับตระกูลเผิง อย่างนั้น ต่อให้ตระกูลเผิงเกิดเรื่องขึ้น เสี่ยงกงยังรักษาตัวรอดได้ เสี่ยสินทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขันรีบเข้าไปประคองนางลุกขึ้นกล่าวขึ้นว่าท่านผู้นี้ดื้อรั้นดึงดันอีกแล้ว หากวิธีนี้ สามารถรักษาตัวรอดขุนนางที่กระทำความผิดทั้งแผ่นดินใหญ่มิใช่ตัดความสัมพันธ์กับครอบครัวก็ไร้เรื่องราวแล้ว เผิงจือฉีพอฟังเกิดความสิ้นหวังกว่าเดิมกล่าวขึ้นว่า อย่างนั้นหากว่าราชสำนักล่วงรู้ มิสู้ มิสู้ให้เสี่ยงกงฆ่าคนของตระกูลเผิงให้หมดสิ้น อย่าว่าแต่ยังมีหมิงเอ๋อปกป้องท่าน ท่านคงปลอดภัยไร้เรื่องราว แต่ว่า บุตรีเราไม่รู้ความหามีความผิดไม่ ขอเสี่ยงกงรักษาชีวิตนางไว้ เสี่ยสินสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่า ทารกไม่มีความผิด ท่านมีความผิดหรือ หากไม่ใช่ข้าพเจ้าจี้กังคงไม่สืบเสาะถึงตระกูลเผิง จือฉีอย่าได้คิดฟุ้งซ่านวุ่นวายเหตุการณ์ยังไม่ถึงกับสิ้นหวัง พวกเรายังไม่เสียขบวนไป ท่านวางใจปล่อยให้ข้าพเจ้าแก้ไขเอง พลางก็เช็ดคราบน้ำตาข้างแก้มของเผิงจือฉี โอบรั้งนางเข้ามาในอ้อมอกลูบคลำแผ่นหลังของนาง กล่าวเสียงนุ่มนวลว่า ครั้งกระโนนข้าพเจ้าเข้าร่วมกับเจ้าเอี้ยนอ๋องไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไรท่านก็เป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลเผิงรั้งอยู่ที่เกาะร้างเฝ้ารอคอยข้าพเจ้าที่ท่านจ่ายออกไปยังมากกว่าข้าพเจ้า ชั่วชีวิตนี้พวกเรายามมีชีวิตร่วมเรียงเคียงหมอนตายแล้วร่วมหลุมเดียวกันหลังจากนี้อย่าได้กล่าววาจาแล้งน้ำใจเช่นนี้อีกเสี่ยงกงเผิงจือฉีเงยหน้ามองดูเสี่ยสินดวงตาก็เอ่อคลอด้วยน้ำตาทอแววปลื้มปิติและตื้นตัน ในโลกมีบุรุษสักกี่คนที่ไม่ให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานแต่ยึดถือความรักถึงเพียงนี้นางสามารถแต่งให้กับสามีเช่นนี้ ไม่ทราบสะสมวาสนามากี่ชาติ เสี่ยสินวางมือไปบนหัวไหล่ของเผิงจือฉีจับจ้องมองตาของนางแล้วกล่าวอีกว่า แต่ว่าต่อให้พวกเราต้านทานวิกฤตเฉพาะหน้าได้ ครั้งต่อไปเล่าตระกูลเผิงแบกศักฐานะนี้ไว้ จะอย่างไรเป็นชนวนเพศภัย ตระกูลเผิงสืบทอดภารกิจนี้เพื่ออะไรเชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรมาจุติจริงหรือหวังว่าสามารถรักษากำลังส่วนนี้ไว้ สืบทอดไปชั่วลูกชั่วหลานหรือแต่ว่ากำลังส่วนนี้มิเพียงไม่นำมาซึ่งอำนาจและหลักประกันยังอาจเป็นเหตุแห่งการทำลายล้างและความตายตอนนี้ตระกูลเผิงต้องพึ่งพาขุมกำลังที่ราชสำนักไม่ยอมให้คงอยู่หรือ ด้วยทรัพย์สินและช่องทางทางการค้าที่ตระกูลเผิงมีอยู่ขอเพียงลูกหลานรู้จักรักษาไว้ก็จะเสพสุขไปทุกรุ่นหากว่าลูกหลานไม่รักดีต่อให้ได้ครองแผ่นดินยังไม่อาจรักษาอยู่ได้อย่าว่าแต่เพียงสำนักสาขาหนึ่งของนิกายมันระบายลมออกจากปากคำหนึ่งกล่าวอีกว่าเฮ้ยจือฉี ช่วยข้าพเจ้าอีกแรงหนึ่งตามข้าพเจ้าไปเกลี้ยกล่อมบิดาท่านขอเพียงตระกูลเผิงแห่งไหวซียอมถอนตัวจากนิกายบัวขาวข้าพเจ้าจะแบกรับภาระไว้เองหากว่าสำเร็จล้วนรอดชีวิตหากว่าล้มเหลวก็ตกตายพร้อมกันขณะที่สองสามีภรรยาตีแผ่หัวใจบอกกล่าวกันปรากฏรถบรรทุกไม้ฟืนใช้วัวแก่ลากเทียมคันหนึ่งขับมาถึงตึกตระกูลเผิงชายฉกรรจ์ที่ขับรถกล่าวกับคนเฝ้าประตูหลายคำจากนั้นก็แล่นเข้าสู่ประตูข้างของตัวตึกบ่าวไพร่กลุ่มหนึ่งห้อมล้อมเข้ามาช่วยกันขนย้ายไม้ฟืนข้างบนออกเห็นอินเซิ่งหุยกับจางผู่ซินถูกจับมัดอย่างแน่นหนาราวสุกรนอนอยู่บนกองหญ้าที่ปากยัดเศษผ้าไว้ถลึงมองขึ้นไปก็ประสานศพกับสายตาที่ดุร้ายหมายขวัญของชายฉกรรจ์หลายคน จงชังไห่กับเกาเสียงล้วนเป็นบุคคลในแปดเทวราชสังกัดจี้กัง ปกติอยู่ในนครหลวง ถืออำนาจบาดใหญ่ ยามนี้กลับถูกเจ้าฉีอ๋องขับออกจากเมืองชิงเฉิงเจ้าฉีอ๋องยังไม่ทราบว่าคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินเดินทางเข้าเมืองแต่ทราบว่ามีโจรผู้ร้ายลอบเข้าตึกตระกูลเผิง เจ้าฉีอ๋องเป็นคนรักหน้าตา ไม่เช่นนั้นครั้งกระโน้นเห็นวังเจ้าเอี้ยนอ๋องของซื่อเกอพี่ชายที่สี่คงไม่แบมือขอเงินจากพระบิดาเตรียมปลูกสร้างวังเจ้าหลังใหม่ในเมืองชิงเฉิงตอนนี้เสี่ยสิน แม้ยังอยู่ต่ำกว่ามันแต่มีอิทธิพลในราชสำนักทั้งเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ทางด้านนี้ยังเหนือกว่ามันดังนั้นขอเพียงเจ้าฉีอ๋องมีโอกาสจะอวดโอต่อผู้คนว่าฝูกัวกงเคยเป็นที่ปรึกษาที่ชุบเลี้ยงเอาไว้ฝูกัวกงที่มีวันนี้ก็เพราะได้รับความช่วยเหลือจากมันตอนนี้ทั้งสองยังรักษาการติดต่อกันขอเพียงเสี่ยสินกลับมายังชิงโจฝูต้องมาคำนับมันแน่นอนดังนั้นเจ้าฉีอ๋องตั้งตัวเป็นเทพทวารบาลของตึกตระกูลเผิงตึกตระกูลเผิงก็เป็นครอบครัวใหญ่ของท้องถิ่นกลับมีโจรผู้ร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินจนถูกชายฉกรรจ์รอบหมู่บ้านจับตัวไว้เพียงโจรผู้ร้ายที่ถูกฟาดหวดจนตายก็มีสี่คนแสดงว่าการรักษาความสงบของชิงโจฝูหย่อนยาน ชิงโจฝูเป็นเมืองที่อยู่ในความปกครองของมัน นี่ใหญ่ไม่ใช่สร้างความเสื่อมเสียหน้าแก่เจ้าฉีอ๋องนัก ดังนั้นเจ้าฉีอ๋องเรียกตัวผู้บัญชาการสำนักปู้เจิ้งซือสำนักอั้นฉาซือสำนักจือฮุยซือตลอดจนขุนนางจือฝูประจำชิงโจฝูเข้าวังเจ้าเอี้ยนอ๋องด่าทอรอบหนึ่งพอกลับไปทางการจึงทำการกวาดล้างใหญ่ป้องกันไม่ให้ชาวมิจฉาชีพก่อคดีดีที่จงชังไห่กับเกาเสียงตื่นตัวขึ้น พอเห็นผิดท่าก็หลบหนีออกจากเมืองชิงโจเข้าพักที่โรงเตี๊ยมเล็กๆเมืองจื่อเหอเตี้ยนแห่งหนึ่ง ตอนนี้พวกมันคิดรุกก็ไม่ได้ ล่าถอยก็ไม่สำเร็จ ได้แต่ฝากความหวังอยู่ที่จูถูกับจี้โยหนันที่อำเภอผูไถ แต่ว่าชายฉกรรจ์ที่จูถูกับจี้โยหนันส่งไปจับตัวเด็กหญิงคนหนึ่งกลับหายสาบสูญไปทั้งสามคนใหญ่ไม่ใช่หน้าประหลาดแท้เฉินอี้หนันยืนอยู่เบื้องหน้าเทวราชทั้งสองจูถูกล่าวเสียงเครียดว่าบุรุษสามคนไปจับตัวเด็กหญิงคนหนึ่งกลับลงมือล้มเหลวทั้งไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดนี่หรือคือบริวารของท่านเฉินอี้หนันได้แต่ยอมรับผิดว่าถูกแล้วเป็นผู้น้อยไร้ความสามารถ จูถูถลึงมองมันพลันคว้าถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นมาคว้างใส่เฉินอี้หนันขู่คำรามว่าใส่หัวออกไป เฉินอี้หนันแตกตื่นจนยกมือกุมศีรษะถ้วยชานั้นพุ่งผ่านศีรษะไป กระทบถูกผนังห้องจนแตกละเอียด เฉินอี้หนันกระทั่งลมยังไม่กล้าผายออกมารีบล่าถอยจากไปจี้โยหนันจิบชาคำหนึ่งแล้วกล่าวว่าเหล่าต้าซึ่งหมายถึงอันดับหนึ่งใหญ่ต้องมีโทสะไปอย่างน้อยเฉินอี้หนันพิสูจน์ว่าเด็กหญิงที่ปรากฏตัวในตึกตระกูลเผิงน่าสงสัยจริงๆนี่นับเป็นความดีความชอบประการหนึ่ง มันวางถ้วยชาลงดวงตาทอประกายวูบหนึ่งแล้วกล่าวว่าพี่ใหญ่เมื่อปฏิบัติการลับไม่สำเร็จพวกเราก็ต้องเปิดเผยศักฐานะลงมืออย่างเปิดเผยนิกายบัวขาวรู้จักแต่เล่นปาหีพอเผชิญกับทหารทั้งกองทัพ ก็ถูกทำลายล้างสิ้นพวกเราขอความช่วยเหลือจากกำลังท้องถิ่นเข็นฆ่าเข้าไป หากพี่ใหญ่ยังไม่วางใจก็จัดเตรียมเลือดสุนัขดำเอาไว้จูถูกล่าวอย่างลังเลว่าลงมืออย่างเปิดเผยยกกำลังไปหรือ มันติดสอยห้อยตามจี้กังก่อนใครดังนั้นรู้จักคุ้นเคยกับเสี่ยสินพอนึกถึงเสี่ยสินก็อดหวาดหวั่นขลาดเขลามิได้จี้โยหนันกล่าวว่าพี่ใหญ่พวกเราคิดตามจับกุมสาวกนิกายบัวขาวอำเภอผูไถเกี่ยวข้องใดกับฝูกัวกง หลินจังกุ้ยหมายถึงเท่าแก่แซ่หลินเหลาสุราไทไปจุยอำเภอผูไถหาใช่ญาติของฝูกัวกงไม่อีกประการขอเพียงคนตกอยู่ในมือของพวกเรายังกลัวพวกมันไม่รับสารภาพหรือต่อให้ชายฉกรรจ์เหล่านั้นรับทันทรมานหรือไม่เด็กหญิงนั้นยังไม่บอกความจริงออกมาหรือ จูถูรีรอลังเล จี้โยหนันกล่าวยุยงมันยังไม่อาจตัดสินใจถึงแม้คนออกอุบายคือจี้โยหนัน แต่ผู้ที่ตัดสินใจเป็นมันหากเกิดข้อผิดพลาดผู้ที่ต้องรับผิดชอบเป็นมันก่อนที่จะกุมหลักฐานแน่ชัด แต่เท้าจี้ยังไม่กล้าแตกหักกับเสี่ยสิน หากว่าเสี่ยสินไม่ยอมเลิกราแต่เท้าจี้อาจสละเบี้ยรักษาขุนผลักไสมันออกไปรับเคราะห์แทนมันไหนเลยกล้าหุนหันวู่วาม จูถูคิดชั่วขณะจึงกล่าว ยังคงรอไปก่อนให้ติดต่อกับทางชิงโจฟูดูความคืบหน้าทางด้านนั้นแล้วค่อยตัดสินใจหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่าหนังเท่านั้นกับนางปีศาจน้อยล้วนตื่นตัวตระกูลหลินก็มีอิทธิพลในท้องถิ่น ยากที่จะลงมือยังคงมุ่งเป้าไปที่ฉีเจ๋อเหิงหากมันเปิดปากรับสารภาพกลายเป็นพยานปากสำคัญพวกเราค่อยปฏิบัติการอย่างเปิดเผยจี้โยหนันอับจนปัญญาได้แต่รับคำล่าถอยไปตระเตรียมลงมือต่อฉีเจ๋อเหิง ฉีเจ๋อเหิงเป็นคนของหลินหวี่ชี ตบแต่งซูซินเฉินเป็นภรรยาคราก่อนร่วมทางไปเคารพศพเผิงไท่กงแหย่ด้วยไต้ลี่พบกับคนของเซี่ยสินพวกมันมีทั้งสิ้นสองคนหนึ่งคือฉีเจียงหนึ่งคือเผิงจือจีผู้เป็นพี่ชายของเผิงจือฉีเผิงจือจีเพียงพบหน้ามันทำความรู้จักกันแล้วก็ปลีกตัวจากไปส่วนฉีเจียงรั้งอยู่ หารือลับกับไต้ลี่ นับตั้งแต่เซี่ยสินทราบว่าจี้กังคิดคว้าหางเปียของมันก็ใช้ให้ไต้ลี่นำกำลังสายสืบขบวนหนึ่งมายังมณฑลชานตุง คนของกรมความมั่นคงแผ่นดินคิดจัดการกับตึกตระกูลเผิง ยังมีข้อกลิ่งเกรงไม่กล้าเคลื่อนไหวอย่างอุกอาจ มิหนำซ้ำตึกตระกูลเผิงก็ระวังป้องกันตัวไต้ลี่เห็นว่าสถานที่ อาจเกิดปัญหาคือทางอำเภอผูไถจึงนำสายสืบหลายคนรุดมายังที่นี้วันนี้คนของกรมความมั่นคงแผ่นดิน คิดจับตัวถังไส้เอ๋อไปไต้ลี่ก็ลอบจับตาดูความจริงคิดรอจนคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินคล้ากลุ่มคนไป ค่อยกวาดจับคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินจะได้ใช้เตือนภัยต่อหลินวีชีมิคาดคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินเข้าสู่ตัวตึกของสตรีชรานั้นก็สาบสูญไร้ร่องรอยสุดท้ายกัวหมิงที่ขับรถเทียมลาอยู่ด้านนอกก็ไม่อาจสะกดอดกลั้นลงจากรถมาที่บ้านของสตรีชราวนเวียนอยู่หน้าตึกครู่หนึ่งยังไม่กล้าเข้าไปคิดกลับไปส่งข่าวสุดท้ายถูกไต้ลี่จับตัวไว้กัวหมิงเป็นคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินเห็นไต้ลี่เตรียมลงทันมันก็ทราบว่าอีกฝ่ายเป็นใครสำนึกตัวว่าไม่อาจรับทันทรมานได้จึงชิงเปิดปากรับสารภาพไต้ลี่ฟังว่าพวกมันยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดเพียงนึกระแวงสงสัยจึงคิดจับตัวผู้คนมาสอบปากคำค่อยคลายใจลงคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินเมื่อพบกับความเพลียงพล้ำที่บ้านของสตรีชรานั้นหลินวีชีคงเกิดความตื่นตัวขึ้นมันไม่จำเป็นต้องเตือนภัยต่ออีกฝ่าย ยังคงทำหน้าที่กบดานต่อไป หลังจากใช้ชีวิตของสายสืบมังกรซ่อนนานปีบวกกับได้รับการฝึกจากซีจูฮูหยินซึ่งเป็นอาจารย์ของเซี่ยหวีเฟยพวกมันล้วนถนัดในการสะกดรอยและกบดานซ่อนตัว ทั้งคุ้นกับภาษาและธรรมเนียมท้องถิ่นปลอมตัวได้ละไม้เหมือนยังสูงส่งกว่าคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินที่ปกติแต่งเครื่องแบบจับกุมผู้คนไปดำเนินคดีอีกดังนั้นคนของกรมความมั่นคงแผ่นดินกับหลินวีชีไม่ล่วงรู้ว่ายังมีขุมกำลังที่สามซุ่มสังเกตการอยู่ด้านข้าง เผิงจือจีไม่ได้ตรงไปหาหลินวีชีหากแต่ปลอมเป็นผู้มาดื่มกินเข้าเหลาสุราไท่ไปจุย ซึ่งเป็นกิจการของตระกูลหลินเสาะหาผู้จัดการเหลาสุราหลังจากติดต่อกับมันผู้จัดการเหลาสุราก็ให้มันเข้าทางประตูหลังเข้าสู่ตึกตระกูลหลินตึกตระกูลหลิน อยู่ทางด้านหลังของเหลาสุราไท่ไปจุยเองเผิงจือจีเมื่อเคลื่อนไหวอย่างเร้นลับเช่นนี้ผู้อื่นก็ยากพบเห็นได้แต่ละวันมีผู้คนแวะมาดื่มกินที่เหลาสุราไท่ไปจุยมากมายยังมีเด็กชายที่ขายผลไม้นักร้องสาวที่ขายเสียงนางคณิกาที่ดื่มสุราเป็นเพื่อนด้านหน้ายังมีเวทีหลังหนึ่งเปิดการแสดงกายกรรมสลับกับการร้องเพลงร่ายรำอึกกระทึกวุ่นวายยิ่งยังมีผู้ใดจับตาสังเกตอย่างถี่ถ้วนเผิงจือจีพักอยู่ที่ตึกตระกูลหลินสองวันก็จากไปอย่างเงียบงันหลังจากนั้นบนเวทีในห้องโถงของเหลาสุราให้ไปจุยเพิ่มนักแสดงกายกรรมคนหนึ่งแต่มีอายุเพียง แปดเก้า ขวบ แต่ฝีมือเล่นมายากลพิสดารล้ำเลิศ การแสดงมายากลทั่วไปอย่างมากก็เพียงเซียนวิเศษโปรยถั่วเล่นห่วงลูกโซ่ทั้งเก้าเนรมิตกระบองขึ้นมา หาไม่ก็จัดวางชามเปล่าหลายใบ หย่อนมุกวิเศษลงไปสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งไปมา หาไม่ก็สอดห่วงโลหะเข้าไปแล้วก็ถอดออกมา ไม่มีอันใดน่าตื่นเต้นเร้าใจแต่ว่าเด็กหญิงนี้คลุมเสื้อคลุมผืนใหญ่เป็นพรมวิเศษพอพลิกกลับคราหนึ่งก็เนรมิตภาชนะสิ่งหนึ่งจนเรียงรายทั่วเวทีเมื่อแสดงถึงตอนท้ายก็สลัดผ้าคลุมทิ้งเผยเห็นชุดรัดกุมที่สวมอยู่ภายในกรีดวาดสองมือวุ่นวายพอตีลังกาข้ามม้านั่งเบื้องหน้าในมือก็เพิ่มชามใหญ่บรรจุน้ำสะอาดกับปลาทองโดยที่หยดน้ำไม่กระเซ็นออกมานี่ยังไม่นับเด็กหญิงอายุเยาว์คนหนึ่งสามารถใช้มือเปล่าเนรมิตเจดีย์วิเศษสูงหลายเชียยังสูงกว่าตัวนางอีกท่ามกลางสายตาผู้คนจำนวนมากไม่มีผู้ใดจับพิรุธนางได้ดังนั้นดารุณีน้อยนี้มีชื่อเลื่องลือเนื่องเพราะนางมีรูปโฉมงดงามประดุจหน้ากัลยาที่ปรนนิบัติพระโพธิสัตว์กวนอิมดังนั้นได้รับขนานนามว่าเป็นนางเซียนน้อยแห่งผูไถแขกเรือที่มาจากเหนือจรดใต้ได้เห็นการแสดงมายากลระดับปรมาจารย์ของนางบวกกับมีบางคนจงใจกระพือข่าวฉายานางเซียนน้อยแห่งผูไถจึงแพร่กระจายออกไปโดยเร็ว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 